สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เบียร์ก็ตัดต่อนะครับ เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะ อัพตัวอย่างนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกันวันนี้นะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้ ปล่อยในเวลา เก้าโมงนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ นะครับผมทุกคนนะฮะ ตอนนี้นะทุกคน เบียร์ได้ยินเสียงอะไรที่ ที่หน้าห้องบ่าวเบียร์นะครับทุกคนได้ยินเสียง เดี๋ยวเราจะออกไปดูกัน นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะนอนกับเบียร์ทั้งคืนเลยนะทุกคน มามาดูกันครับ นี่นะครับ นิกกี้มานอนเฝ้าหน้าห้องบ่าวเบียร์ทั้งคืนเลยนะครับทุกคน ไม่ได้กลับบ้านเลย นิกกี้ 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 อืมอืม เจ้านิกกี้ อืม มานอนเฝ้าอยู่นี่เนาะ นิกกี้ไม่ได้กลับบ้านเลย เอ้าไปใส่อ่ะโอ้เอื้อ หาวหาว นะ ไม่ได้กลับบ้านเลย เนาะตื่นแล้วทีนี้ ขึ้นขึ้นนิกกี้ ไปเอาไปเลย อืมนั่นละ ชมวิว เห็นมาต้นซากุระนะเห็นมาอืม อืม นิกกี้นะบ่ยอมเมื่อ นอนเฝ้าหน้าห้องบ่หืม เฝ้าหน้าห้องเลยบ่หืม บ่ยอมกลับบ้านเลยบ่ บอกไปหามันโถไหมมันโถ อืม นิกกี้ นอนเฝ้าหน้าห้องนะครับผม เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ นอนอิ่มบ่ล่ะมาหำ หืม มันโทรมัน อิ่มบ่ เห็นหมาเอาที่นี่ เอา อืม ทางไหนก็บ่ยอม ทางไหนก็บ่ยอม อืม มาเล่นไกลเลียนะครับ นั่นแหละครับ อืมยังมันโถ อย่าอย่าอย่าปล่อยเขาไปอย่าไปไล่เขา ได้ยินเห็นหมาว่าได้ อืม เนี่ยเนี่ยตื่นแต่เช้า โอ้ยืนเท่นะเลย ยืนเท่แท้นิกกี้ หึ ยืนเท่แท้ แต่มันสวยนะทุกคน ชอบขนมันอยู่เด้ขนมันสั้นๆไหม เนี่ยมาเลี้ยงอยู่แบบนี้ ขนมันสวยอยู่เลยคุณคุณดู โอ้โหมีบาดแผล เบิ่งเบิ่ง โอ้ยบังกันไม่ได้ อันนี้ไปยึดบังเขานะทุกคนเอ้า ไปแล้ว อืม ไปได้บ่ล่ะอืม พูดให้คุณได้บ่ล่ะ ไปบ่ได้ดอกอยู่นี่ละ หนาว วันนี้มีหมอกด้วยมีหมอก มีหมอกด้วย บรรยากาศเช้าๆนะทุกคน วันนี้ก็ หยุด หยุดหนึ่งวันเตรียมของวันนี้นะไม่ได้ขายว่า พี่เพชรหยุดหนึ่งวัน คิดว่าเจ้านิกกี้มันวิ่งมามันก็มาเห็นป้ายตรงนี้แหละทุกคน ป้าย บรรยากาศเช้าๆนะครับ เนาะโอเคนะครับสำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยเด้อทุกคนเด้อนะฮะสวัสดีครับ